สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบและหลงไหลในวิถีเกษตรทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาชวนคุยวิธีคิดในการทำเกษตรนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมคิดเนี่ยเป็นเกษตรที่คนอื่นมองแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเกษตรนอกกรอบนะครับผม เกษตรแตกแถว คนบ้าทำเกษตรนะครับผมคือวิธีการคิดที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านไม่ค่อยเหมือนคนอื่นที่เขาทำกันอยู่นะครับผม ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าเป็นมือใหม่มือเก่าที่จะทำเกษตร ส่วนใหญ่ก็จะเสพสื่อตามสื่อกระแสหลักสื่อกระแสหลักก็คือตามทีวีตามวิทยุอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็สื่อเดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียลเราก็จะหาข้อมูลพวกนี้มาจากพวกนี้เขาก็จะบอกว่าปลูกไอ้นั่นดีปลูกไอ้นู่นดีนะครับผมแต่หลักการจริงๆเนี่ยถ้าเราไปทำเหมือนคนอื่นไปทำตามกระแสเหมือนคนอื่นเนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตออกมามันเหมือนเขาเขามีขายแล้วก็มีขายมันก็เลยขายถูกขายยากนะครับทำแล้วขาดทุนนะครับนี่คือวิธีการที่คนอื่นเขาคิดกันส่วนเกษตรอย่างที่ผมทำเนี่ยผมจะทำเกษตรแบบนอกกรอบคิดนอกแถวนะครับผมอย่างตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูวันนี้คือการปลูกไผ่เลี้ยงหวานนะครับพอว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเวลาปลูกถ้าเราไปบอกว่าเราจะปลูกไผ่เลี้ยงหวานเพราะว่ามันมีรายได้ดีรายได้งามคนส่วนมากจะไม่ค่อยเชื่อนะครับผมว่าไอ้พืชธรรมดาธรรมดาไผ่เนี่ยมันจะทำรายได้ดีนะครับผมเพราะว่าไผ่หรือหน่อไม้เนี่ยมันมีให้เราเก็บกินตามธรรมชาติมันมีเยอะตามป่าตามเขาแล้วมันมีเยอะนะครับผมแต่ประสบการณ์เนี่ยผมรู้มาเนี่ยเพราะว่าผมเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ปลูกเองแล้วขายเองผลผลิตของผมเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะขายเองนะครับผมเอาผมเอาไปขายในตลาดชุมชนใกล้บ้านเนี่ยอย่างเช่นตลาดนัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตลาดนัดละกันตลาดนัดในชุมชนในอำเภอผมเนี่ยหรือในตำบลที่ผมอยู่เนี่ยผมจะเอาผลผลิตของผมไปขายเพราะนั้นผมจะมีข้อมูลด้านการตลาดว่าผลผลิตอะไรที่มันขายดีพืชอะไรที่มันปลูกแล้วมันขายดีอย่างที่ผมสมมุติเรื่องไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่ผมทำอยู่คือผมมีแปลงไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยอยู่ประมาณสามงานประมาณเจ็ดสิบต้นเจ็ดสิบกอนะครับที่ผมปลูกอยู่ผลผลิตมันไม่พอขายนะครับผมมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับผมเพราะนั้นผมก็เลยมาปลูกเพิ่มอีกแปลงหนึ่งนะครับตรงนี้ผมปลูกเพิ่มไปร้อยต้นบนพื้นที่หนึ่งไร่และไอ้แปลงที่ผมปลูกเนี่ย เป็นป่ากล้วย ซึ่งมันอายุเยอะแล้วประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ทีนี้ป่ากล้วยป่าเนี่ยผมก็จะโละทิ้ง เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเริ่มต้นปลูกของผมเนี่ยผมก็ขุดหลุมแล้วปลูกเลย ผมจะไม่ตัดต้นกล้วยทิ้งนะ ผมจะปล่อยให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง อีตอนที่ต้นไผ่มันยังเล็กๆเนี่ยมันจะได้ร่มเงาบ้าง มันจะไม่โดนแดดโดยตรง แล้วมันก็จะได้ความชื้นจากต้นกล้วยไปด้วย เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องดูแลเรื่องน้ำปลูกแล้วทิ้งเลยนะครับผม ส่วนเรื่องหญ้าเนี่ย ผมก็ไม่กำจัดนะครับผม เพราะว่า ถ้าใคร ชมผมได้หลายคลิปเนี่ยจะรู้ว่าผมจะไม่กำจัดหญ้าในแปลงนะผมจะปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับผม เพราะว่าผมได้ผลสรุปออกมาแล้วว่าดินผมเนี่ยสมบูรณ์ เพราะว่าผมขุดหลุมปลูกทุกหลุมเนี่ยปลูกไผ่ทุกหลุมเนี่ย ผมจะมีเห็นไส้เดือนทุกหลุมที่ผมขุดนะครับผมเพราะ ผมจะรู้เลยว่าดินผมสมบูรณ์เพราะฉะนั้น ผมจะไม่ต้องทำเหมือนคนอื่น นะครับผมก็จะแตกแถวเงี้ยผมจะเก็บหญ้าไว้ ผมจะไม่ ไถกบฟันต้นกล้วยทิ้งแล้วไถกบ ผมจะไม่ทำเหมือนคนอื่น ตามหลักวิชาการที่เขาทำทำกันอยู่ ผมจะไม่ทำเหมือนคนอื่น ผมก็จะทำวิธีนี้มันง่ายสะดวก นะครับไม่มีต้นทุนไม่มีค่าค่าใช้จ่ายขุดหลุมแล้วปลูกเลย หญ้าก็ไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับนี่คือวิธีการคิด แล้วเรื่องรายได้ของปลูกไผ่เนี่ย ทุกคนไม่เคยรู้หรอก ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนจะไม่รู้ว่ารายได้ไผ่เลี้ยงเนี่ย มันดีมาก เดือนหนึ่งเนี่ย ห้าพันถึงแปดพัน บาทรายได้ต่อเดือนนะครับผม แล้วเราเก็บผลผลิตจากไผ่เลี้ยงเนี่ยสิบเดือนนะครับผมสิบเดือนแล้วก็ถ้าเราคิดขั้นต้น ห้าพัน สิบเดือนก็ ห้าหมื่น ต่อปีในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ได้แล้ว ห้าหมื่น บาท ต้นทุนแทบไม่มีนะครับผมมีต้นทุนค่าน้ำมันกับหรือค่าไฟในการที่จะ ดูดน้ำมาลด นะครับเพราะนั้น เวลาเราทำเกษตรเนี่ยอย่าไปอิงวิชาการเยอะ ไม่ต้องไปเลือกวิชาการเยอะ ใช้วิธีที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะ อย่าไป เดินตามกระแสคนอื่น นะครับผมหลายคนจะคิดว่าโอ้ปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดปลูกลองกองปลูกองุ่น โอ้โหมันดูไฮโซดีแต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าไอ้แปลงแบบนั้นน่ะมันใช้สารเคมีเยอะแค่ไหน มันใช้ยาฆ่าแมลงเยอะแค่ไหนต้นทุนการผลิตมันสูงนะครับผมอย่างไผ่เนี่ยมันจะไม่มีต้นทุนนะครับผมรายได้มันก็ดี ห้าหมื่นเนี่ยถ้าเราหักลบไปสักห้าพันค่าน้ำมันเนี่ย มันเหลือปีละสี่หมื่นห้าเนี่ย จากพื้นที่แค่หนึ่งไร่เนี่ยผมว่ารายได้มันดีมาก ปลูกข้าวเต็มที่กำไรไร่หนึ่งไม่เกินสองพันแล้วข่าวแว่วมาว่าปีนี้ คนขายข้าวเนี่ยปลูกข้าวเนี่ย แทบจะร้องกันเลยนะครับผมเพราะว่า ข้าวปีนี้ราคามันตก นะครับผมนี่คือการทำเชิงเดี่ยว ก็ต้องรับสภาพกันอย่างนั้นนะถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆไม่คิดนอกกรอบบ้างนะครับผม มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ชีวิตเรามันก็ ทำเกษตรก็ดูเหมือนไม่รุ่งเรืองดูแล้วเหมือนไม่งดงามอย่างที่ฝันไว้นะครับผมเพราะนั้น ทำเกษตรนะครับผมอย่าอย่าไป อย่าไปเดินตามกระแสสวนแปลว่า สวนแปลว่าสวนกระแสนะครับผมทำสวนเนี่ยคือสวนกระแส คนอื่นเขาคิดยังไงเนี่ยเราต้องคิดต่าง นะครับผม แล้วเราจะ ได้ ความสำเร็จจากการทำเกษตร นะครับผม อะไรที่มันยากอย่าไปทำนะครับผม นะครับผมอะไรที่มันยากเรามองไว้ก่อนแล้ว มันผิดนะครับ แต่ถ้าง่ายมันถูกเพราะนั้นเลือกทำในเรื่องที่ง่ายๆนะครับผม ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับคนทำเกษตร นะครับผมก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับผมว่าเราจะทำเกษตรแบบไหนนะครับผม เดินตามเขาหรือคิดนอกกรอบฝากเอาไว้ให้คิดครับสวัสดีครับ